โอเคครับ ตอนนี้ King Legacy มีรูปหลุดใหม่มา สอง รูปนะครับ ลุงพีเป็นคนลงเลยนะครับนะ จะเป็นรูปอะไรก็มาดูในคลิปกันได้เลยก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
เฮ้ย น้องๆ คนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆ พี่แนะนำร้านนี้เลยครับ ลีซิกช็อป ร้านบริการกด game pass map ต่างๆ ในราคาที่โคตรถูก ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่ หกสิบ บาท แล้วยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ร้าน Easy Farm บริการรับฟาร์ม map Blox Fruits รับฟาร์มเวล รับฟาร์มไอเทมต่างๆ ภายในเกม แล้วยังมี ไอ ดี ไก่ตันจำหน่ายอีกมากมาย ทางร้านยังมีบริการกด game pass กดผลปีศาจ map King Legacy และ Blox Fruits รับกด game pass map All Star แล้วก็ยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และระบบ วี ไอ พี Server ถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
โอเคครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะก็อยู่กับผมเองนะครับ Sharky นะ แล้วในคลิปนี้ผมก็จะมา spoil รูปหลุดใหม่นะครับใน Sneak Peek King Legacy นะครับลุงพีเป็นคนลงเลยนะ ลงมา สอง รูปเลยนะครับนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับคนละไลค์พอขอบคุณมากๆโอเค เดี๋ยวไปในกระ Discord กันเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน Sneak Peek King Legacy แล้วนะครับนะนี่รูปหลุดมา สอง รูปนะครับ ลุงพีเป็นคนลงเลยเมื่อเมื่อวานตอนสองทุ่มสิบสองนะครับ ลงมา สอง รูปเออรูปแรกนะครับ ก็จะเป็นรูปนี้เลยนะ ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนติดอยู่ตรงกำแพงแล้วก็มีใบเขียนว่า O B E Y หรือเปล่าก็ไม่รู้ O B E Y ผมก็ไปแปลมาแล้วมันแปลว่าอ่าเชื่อฟัง เชื่อฟังอะไรไม่รู้ นี่ แปลว่าเชื่อฟัง อ่ะ เชื่อฟังอะไรก็ไม่รู้นะเออ รูปแรก รูปแรกนี่เอาซะงงเลยนะครับ ไม่รู้เลย เออ แต่รูปนี้ครับ รูปที่สอง นี่ ขนนกครับ ลุงพีได้ลงตรงนี้ไว้ว่าขนนกนะ นี่ครับ เห็นขนนกอย่างเดียว โอ้โห เดาไม่ถูกเลยทีนี้มันคืออะไรอ่ะ เออ อาจจะเป็นแบบผลปีศาจนกพิราบพิราบเลย <laughs> ผลปีศาจนกพิราบพิราบเนาะเออ อาจจะเป็นผลใหม่เอ้ยกูเดาไปมั่วอีกแล้ว ลุงพีลงรูป spoil มานี่ โอ้โห คาดเดาไม่ถูกเลยทีเดียวเชียว งงกว่าเดิมอีกมันคืออะไรวะ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับนะ spoil รูปหลุดสองรูปที่ลุงพีลงไว้ เดาไม่ถูกเลยมันคืออะไร ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ ใครเดาว่ามันเป็นอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ เออ ผมไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร โอเค เราไปเจอกันคลิปหน้านะครับ